โอเคเดือดแล้วทุกคนชิมสิชิมสิรสชาติเป็นจังไง เคยทุกคนเธอกะปิไม่มีเคยแกงกระทำไม่กล้าเลยว่ะทำพรื้ นี่เรามาดูกันเลยทุกคนต้มเร็วต้มเร็วน้ำเดือดแต่เดี๋ยวมาโคลกก่อนจังวะนี่ รอเดือดนะจ๊ะ ซื้อปลาเหมาปลาก็มา100หัวก็เต็มหัวปลาแซลมอนมาด้วย ของโปรดของลูกบ่าวหลายเลยค่ะ พร้อมกินพร้อมกินจ้า ซื้อปลาเหมาปลาก็มา100หัวก็เต็มหัวปลาแซลมอนมาด้วย ของโปรดของลูกบ่าวหลายเลยค่ะทุกคนเนาะไปแกงกันที่บ้านโปเนื่องจากว่าไปตามโปว่าตามปลื้อแกงปลื้อใหญ่กันใช่ไหมก็ได้เกล็ดลับมาแต่นี่กันมาตะกี้ วิ่งไปเถอะโอ้มดในพริบตาทุกคนไม่มีแล้ววันนี้แกงเด็กแถวต้องแกงไม่ลาวตอนเย็นค่ะเนื่องจากว่า มดเสียแล้วแกงหยดโนเป็นการแกงกลางแดดเหมือนกันนะ ครับทุกคน ก็ไว้โคลกโคลกก่อนเย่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  เย่เย่ก็มีความมีดอกเปรี้ยวนะวะเนาะ ครับทุกคน ก็ไว้โคลกโคลกก่อนเย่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  เย่ก็มีความมีดอกเปรี้ยวนะวะเนาะโอ้มดในพริบตาทุกคนไม่มีแล้ววันนี้แกงเด็กแถวต้องแกงไม่ลาวตอนเย็นค่ะเนื่องจากว่า มดเสียแล้วแกงหยดโนเป็นการแกงกลางแดดเหมือนกันนะก็ใส่ปลาไปเลยจ้าทุกคน ได้ปลาผสมทุกคนว่าไปลาดนัดเย็นแล้วไปเมา ปลาก็มา ทุก คนดูตอนนี้ เพื่อนเอา ข้องปลามาให้แล้วค่ะ อะไรอะไรทุกคนดูตอนนี้ อร่อยเลยทุกคน นี่มีโอ้มดในพริบตาทุกคนไม่มีแล้ววันนี้แกงเด็กแถวต้องแกงไม่ลาวตอนเย็นค่ะเนื่องจากว่า มดเสียแล้วแกงหยดโนเป็นการแกงกลางแดดเหมือนกันนะใส่เครื่องไปเลย น้ำเดือดเราก็ปิดแล้วเด็กๆยกกันเต็ม ต่ำกับข้าววันสองรุ่นเลยวันนี้ทุกคนว่า เรามาเก็บตก นี่ดึงไป รอเดือดนะจ๊ะ เอาตักขึ้นมาโคลก ขอใส่ปลา เพื่อนให้มาค่ะลูกเข้ากันนะก็นะ จะไปหาปลาปุ้งไม่มีแล้วค่ะได้ปลานิลทุกคน ปลาไอ้เมามาโรยหนึ่งทุกคนวะ โอเคเดือดแล้วทุกคนชิมสิชิมสิรสชาติเป็นจังไง อร่อยเลยทุกคน นี่มี โอเคเดือดแล้วทุกคนชิมสิชิมสิรสชาติเป็นจังไง ทุก คนดูตอนนี้ เพื่อนเอา ข้องปลามาให้แล้วค่ะ อะไรอะไรทุกคนดูตอนนี้เคยทุกคนเธอกะปิไม่มีเคยแกงกระทำไม่กล้าเลยว่ะทำพลื้อ นี่เรามาดูกันเลยทุกคนต้มเร็วต้มเร็วน้ำเดือดแต่เดี๋ยวมาโคลกก่อนจังวะ ไม่เคยแกงที่ลาวทุกคน เดี๋ยวกว้างก็ว่า กว้างก็มาว่าลาวว่ะเดี๋ยวไอ้ต้มไม่ทุกก่อนลูกต้มไม่ทุกก่อนต้มไม่ทุกก่อนแต่เดี๋ยวก่อนยกเพื่อนเอาเข้ากันมาให้ มือเช้าทุกคนว่า เดี๋ยวมันดูให้ดู ตอนเตียงแกง ยอดหนอ หม้อแววแล้วทุกคน ว่าไม่เคยแกงงั้นแกงครั้งแรกทุกคนเอ้ย แกงหยดหนอหม้อแววแล้ววันนี้ตัวแกงกันแล้ว นี่ เพื่อนเอาลูกเข้ากั้นมาให้ทุกคน ไม่ได้รู้จักเนาะ แต่ก็เอ็น ก็แกงกันจังลูกเข้ากัน เรามาแกงกันลาวทุกคน วันนี้โรงเรียน ทุก คนดูตอนนี้ เพื่อนเอา ข้องปลามาให้แล้วค่ะ อะไรอะไรทุกคนดูตอนนี้ประเดี๋ยวแกงหุ่นเร็ก ร้อยทุกคนว่าไม่กันเลย กินหมดเลย นี่เรามาแกงกันลาวตอนเย็น ลูกเข้ากัน ลูกเข้ากันค่ะ เปื่อเน้นแกงแต่ก้องป่าปลาทุกคนก็เลยประเดี๋ยวแกงหุ่นเร็ก ร้อยทุกคนว่าไม่กันเลย กินหมดเลย นี่เรามาแกงกันลาวตอนเย็น แบบนี้นะ นี่ก็เป็นการแกงกลางเล็กเหมือนกันนะคุณเนาะ ตอนเช้าวันแกงหยดหนอ ค่ะทุกคน ก็ไว้โคลกโคลกก่อน เย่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  เย่เย่ก็มีรสเปรี้ยวนะวะเนาะก็ใส่ปลาไปเลยจ้าทุกคน ได้ปลาผสมทุกคนว่าไปลาดนัดเย็นแล้วไปเมา ปลาก็มาโอ้มดในพริบตาทุกคนไม่มีแล้ววันนี้แกงเด็กแถวต้องแกงไม่ลาวตอนเย็นค่ะเนื่องจากว่า มดเสียแล้วแกงหยดโนเป็นการแกงกลางแดดเหมือนกันนะก็ใส่ปลาไปเลยจ้าทุกคน ได้ปลาผสมทุกคนว่าไปลาดนัดเย็นแล้วไปเมา ปลาก็มาจ้าแล้วตึงก็ว่ากินร้อยหมากเลยจ้าทุกคน ตักข้าวได้เลยจ้าทุกคน นี่เลยทุกคนแกง อร่อยเลยทุกคน นี่มีเปื่อนเอาเก้ากันมาให้ มือเช้าทุกคนว่า เดี๋ยวมาดูให้ดู ตอนเตียงแกง ยอดหนอ หม้อแววแล้วทุกคนซื้อปลาเหมาปลาก็มา100หัวก็เต็มหัวปลาแซลมอนมาด้วย ของโปรดของลูกบ่าวหลายเลยค่ะ เราก็ลายเครื่องแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็ลายเครื่องไปเลย แกงหยดหนอหม้อแววแล้ววันนี้ทุกแกงกันแล้ว นี่ เปลือนเอาลูกเข้าขั้นมาให้ทุกคน ค่ะทุกคน ก็ไว้โคลกโคลกก่อน เย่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  เย่เย่ก็มีรสเปรี้ยวนะวะเนาะ เราก็ลายเครื่องแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็ลายเครื่องไปเลย ทุกคนเนาะไปแกงกันที่บ้านโปเนื่องจากว่าไปตามโปว่าตามปลื้อแกงปลื้อใหญ่กันใช่ไหมก็ได้เกล็ดลับมาแต่นี่ก็มาตะกี้ วิ่งไปเทร ค่ะทุกคน ก็ไว้โคลกโคลกก่อน เย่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  เย่เย่ก็มีรสเปรี้ยวนะวะเนาะ ค่ะทุกคน ก็ไว้โคลกโคลกก่อน เย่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  เย่เย่ก็มีรสเปรี้ยวนะวะเนาะ ไม่เคยแกงที่ลาวทุกคน เดี๋ยวกว้างก็ว่ากว้างก็มาว่าลาวอ่ะเดี๋ยวไอ้ตอนไม่ทุกก่อนลูกตอนไม่ทุกคนตอนไม่ทุกคนแต่เดี๋ยวก่อน โอ้มดในพริบตาทุกคนไม่มีแล้ววันนี้แกงเด็กแถวต้องแกงไม่ลาวตอนเย็นค่ะเนื่องจากว่า มดเสียแล้วแกงหยดโนเป็นการแกงกลางแดดเหมือนกันนะก็ใส่ปลาไปเลยจ้าทุกคน ได้ปลาผสมทุกคนว่าไปลาดนัดเย็นแล้วไปเมา ปลาก็มา จ้าวันนี้เรามาแกงส้มหลกเข้ากันกันแล้วค่ะทุกคน ช่วงบานๆแล้วทุกคนว่า เดี๋ยวสรุป ยังไม่รู้ว่าโยบหรือทุกคนเป็นคนใต้แต่ว่าบอกตามตรงทุกคนเอ้ยเนี่ยครั้งแรกที่แกงลูกเขากันเนี่ยนะ เรามาลองดูต้มหลกเข้ากันกับปลานิล ไปเมา ข้องปลาปอกาเขาเต็มหัวปลาแซลมอนไม้วัวหนังกันนี่ทุกคน อร่อยเลยทุกคน นี่มีเปิดน้องเก้ากันมาให้ มือเช้าทุกคนว่า เดี๋ยวมันดูให้ดู ตอนเตียงแกง ยอดหมอ หม้อแววแล้วทุกคน ไม่เคยแกงที่ลาทุกคน เดี๋ยวกว้างก็ว่ากว้างก็มาว่าลาว่าเดี๋ยวไอ้ตอนไม่ทุกก่อนลูกตอนไม่ทุกก่อนตอนไม่ทุกก่อนซึ่งแต่เดี๋ยวก่อนยกใส่เครื่องไปเลย น้ำเดือดเราก็ ไม่เคยแกงที่ลาทุกคน